ตอนที่ 35 ตงเอ๋อด้านนอกเกิดอะไรขึ้น คุณหนูคะ ที่ถนนมีคนก่อความวุ่นวายและขวางอยู่ เหลินเซียงเองก็โดนพวกเขา เจ้าเป็นอะไร โดนพวกเขาทำร้ายเหรอ เจ้าดูแลองค์ชายที่นี่ คุณหนู เจ้าเป็นใครบังอาจนัก ไม่รู้ว่าเจ้านายข้าเป็นใคร พวกเจ้ายังบังอาจมาขวางทางรถม้านายข้า หากข้างในมีใครบาดเจ็บขึ้นมา พวกเจ้ารับผิดชอบไหวเหรอ เจ้านายพวกเจ้าเป็นใครกัน หากบอกชื่อเจ้านายข้าแล้วก็เดี๋ยวพวกเจ้าจะหนาว บุกเลยต่อยมันให้หมด รถม้านั่นก็ด้วย บังอาจมาขวางทางคุณชาย ไม่รู้จักตายจริงๆ เจ้าขี้ข้าต่ำช้า ที่แท้เจ้านี่เองเตะรถม้า เจ้า แขนข้า แขนข้าเป็นอะไร วันนี้ข้าใช้แขนเจ้าชดใช้ม้าที่เจ้าเตะมัน หากยังกล้าใช้อำนาจบาตรใหญ่และเลื่อนผู้คน ตอนนั้นเจ้าจะไม่เจ็บมือข้างเดียวหรอกนะ ไปเถอะหลินเซียง ขอรับ แม่นางผู้นั้นหยุดก่อน แม่นางมีฐานะที่ไม่ธรรมดา ได้โปรดช่วยครอบครัวพวกเราเถิด ท่านลุงท่านป้า ข้ายังมีธุระต้องทำ คงช่วยไม่ได้ ฐานะข้าตอนนี้ยุ่งอะไรไม่ได้มาก แม่นาง ลูกสาวข้า ลูกสาวข้า โดนคุณไสยของพวกเขาล่วงเกิน แถมคนพวกนั้นยังราวีไม่เลิก จะขับไล่พวกเราออกจากที่นี่ หากพวกเราไม่ไป พวกเขาก็จะทำร้ายพวกข้าทั้งครอบครัว แม่นาง ท่านโปรดช่วยพวกเราด้วยเถิด ช่วยชีวิตพวกเราด้วย ถูกกลั่นแกล้ง แล้วฆ่าทั้งครอบครัว ชาติที่แล้วข้าก็ถูกกลั่นแกล้งประมาณนี้ ข้าไม่ใช่คนที่มีเมตตาอะไร แต่ข้าอยากรู้ว่าผู้มีตระกูลคนใดถึงทำเรื่องอื้อฉาวน่าอายเช่นนี้ พี่เซินท่านดูฝั่งโน้นสิ เหมือนว่าจะมีเรื่องนะ บอกข้ามาว่าคุณชายเจ้าเป็นใคร ถ้าไม่บอกแล้วก็คราวนี้ไม่ใช่แค่มือข้างเดียวแน่ ข้าบอกไม่ได้ ขอร้องท่านละข้าบอกไม่ได้จริงๆ สมน้ำหน้าสุดยอดเลยแม่นาง เมื่อกี้พวกคนรับใช้นั้นด่าทอทั้งครอบครัว ข้าเห็นอย่างชัดเจนเลย คนที่ไม่รู้กฎหมายบ้านเมืองต้องโดนลงโทษซะบ้าง รูปร่างหน้าตาแม่นางสะสวยซะจริงๆ แต่ว่าไม่สุภาพไปหน่อย คุณชาย คุณชายช่วยข้าด้วย คนนี้เองเหรอ คนผู้นี้แต่งกายหรูหราโออา ทั้งกายปักด้วยผ้าไหม แสดงถึงฐานะสูงส่ง ม้วนผมก็ไม่ธรรมดา คุณชาย มือของเบาถูกนางทำหักแล้วขอรับ หญิงนางนี้ใจเหี้ยมอำมหิตนัก คุณชายต้องระวังนะขอรับ รูปลักษณ์ก็หล่อเหลา เพียงแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความอยุติธรรม ข้าชอบผู้หญิงดุดุเช่นนี้ แบบนี้ถึงจะมีสีสัน ตอนที่ 36 โอ้ ดูสิ กล้าเข้ามาใกล้ซะขนาดนี้ ตบนี่ให้เจ้าจำไว้ว่าผู้หญิงไม่ใช่ของเล่น แล้วตบนี่ให้เจ้าสั่งคนรับใช้อย่าใช้อำนาจรังแกผู้อื่น และนี่ให้เจ้ารับผิดชอบการกระทำของตัวเอง กลั่นแกล้งผู้อื่นแล้วฆ่าเป็นนิสัยที่รักษาไม่หายของเจ้า ท่านพี่เซิน รู้ซะบ้างว่าข้าเป็นใคร เจ้าบังอาจมากที่กล้าทำร้ายบุตรของท่านเสนาบดี ก็แค่ชายาอ๋องไร้ค่า ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อหรือไง นั่นลูกชายของเสนาบดี ที่แท้นางเป็นพระชายา ฐานะไม่ธรรมดาทั้งสองคนเลย หลี่ปิ่น เมื่อกี้เจ้าว่านางเป็นใครนะ ท่านพี่สิน นางคือสตรีเลื่องชื่อในเมืองตอนนี้ไง บุตรสาวของจวนแม่ทัพตอนนี้เป็นพระชายาขององค์ชายจิน องค์ชายจินแม้จะยืนก็ยังยืนไม่ได้ แม่ทัพใหญ่กลับให้นางแต่งกับเขา แค่นี้ก็ดูออกแล้วว่านางไม่สำคัญอะไร นางหยามท่านเช่นนี้ สตรีนางนี้ไม่รู้กาลเทศะจริงๆ พวกเจ้าจับนางเปลือยผ้าออกให้หมด ดูซิว่านางจะเซ็กซี่เย้ายวนใจเพียงใด คุณชายซิวได้โปรดอย่าทำร้ายแม่นางท่านนี้เลยเจ้าค่ะ ท่านจะทำอะไรก็ได้ พวกข้ายอมทำตามทุกอย่าง หลีกไป โอ้ย สตรีนางนี้ดุจริงๆ ตายซะเถอะ ผ้าแพรขาว โอ้ย นี่มัน ผ้าแพรขาวผืนนี้วิเศษจริงๆ ซื่อคงจิน